นพสิน
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 23 กันยายน 2566 นะคะ
ท่านบอกเมื่อวาน รองนพสินภูลสวัสดิ์ผู้บัญชาการนครบาลบอกแหมมันสะเทือนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่นอนดูทีวีอยู่ดูข่าว หลับป่ะเนี่ยเดี๋ย
นอกจากผลดีเอ็นเอที่ตรงกันกรณีศพกับเจษดา
วมันไปดูพ่อก่อนนะพ่อออกไปดูเห็ด
ยังมีกรณีที่เอาเด็ก
เอ๊ะเจ๊ เจ๊แม่
ที่ยังมีชีวิต
เออสวยนะเนี่ย โอ้โหหน้าใสเลยนะเนี่ยสวยสวย
เอามาหาเงินหาทอง เหมือนน้องกบเหมือนน้องพักเป็ด
แม่
ฟังเสียงดูฮะ
เออโอเค
ผลการตรวจ DNA ของสองศพที่เจอที่บางซื่อในปี
เดี๋ยวไปดูพ่อนะจ๊ะ
56 กับ 57 ตรงกันกับนะครับทางพ่อแม่ก็
<laughs> ตั้งต้นตั้งต้น
พ่อไปแล้วละไปละ
คือ นางสองศักดิ์กับนางเจษดา
พ่อไปดูเห็ด เห็ดออกเยอะแยะเลย เราตามไปดูพ่อ พ่อมาดูเห็ดจ้า <coughs> เห็ดออกเยอะเลย อ้าว เปิดเลย เปิด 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 เปิดดูเห็ดเร็ว เห็ดเยอะแยะเลยตะเนาดึงมาเลยวะดึงมาเลย เออ นี่ ดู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  โอ้โห เห็ด เห็ด เห็ดเยอะไหมเห็ดเยอะไหมโอ้โห เห็ดเพียบเลย <coughs> อ๋อ พ่อจะดึงออกเหรอ พ่อจะมาช่วยดึงจุก เอ้ยไม่ อันนั้นดึงแล้ว อันนั้นดึงแล้ว ดึงกระดาษหนังสือพิมพ์ นี่ นี่ ดึงตรงหนังยางนี่ไง กระดาษหนังสือพิมพ์อ่ะ เออ ดึงออกไหม ดึงออกไหม เจาะ เอานิ้วจิ้มรูเลย
เอาออกหมดเลย
เอานิ้วจิ้มรูหนังสือพิมพ์อ่ะ เนี่ย จิ้มแบบเนี้ย
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย
เอาออกเลย
ออกแล้วเนี่ย
เอาออกมาเลยเอาจุกมาออกมา มันจะได้ออกตามจุกมัน
นี่ไง
ดึงออกมาหมดเลย
โอ้ย โอ้ย มัดแน่น อุ้ยหนังยางรัดอย่างแน่น
ดึงออกมาจุกแล้ว
นี่
เอาออกมาเลย
นี่ออกมาแล้ว ดูดิ เห็ด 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 โอ้ เห็ด เห็ดเยอะมาก <laughs> เป็นไงเป็นไง
อันนี้ไปขาย
ฮะ
อันนี้ไปขาย
จ้ะ
เอาเชื่อมันเลยเอาจุกออกหมดเลย
ก็เดี๋ยวออกไง นี่ไงดึงจุกออก เอ้า พ่อไปไหน พ่อจะไปแล้วเหรอ เอ้า เอ้า ปิดไว้ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ เดี๋ยวค่อยมาเอาออกทีหลัง อ้าวพ่อเลี้ยวไปไหนจ๊ะ พ่อตรงนั้นลื่นนะ เอามาทำอะไร <laughs> ปิดฝานี่ก่อน เดี๋ยวไปดูแม่
ส่วนคุณอภิมาของก็พร้อมอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ทางกรมราชทัณฑ์เมื่อวานนี้บอก
เอายาย่าออกไหม
ส่วนผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษรัชกีกองสลากบอก
ยาย่าออกไปไหน
อาการนอนคืนแรกของนายส่องศักดิ์ในเนตร
<laughs> มา เปิดคลิปเสร็จมาจบคลิปที่แม่
รับรายงานจากแดน 2 ผู้ต้องขังใหม่แดนกักโรค
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
โดยระบุมีการตรวจสอบแล้วเข้าขั้นตอนกระบวนการแต่ช่วงที่สอบเบื้องต้นถึงอาการ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
ในไอ
ย